62 วิหารโบราณ ผีสิง ผังปอสัมผัสที่สีข้างของเขาโดยไม่รู้ตัว แต่น่าเสียดายที่แผ่นทองแดงของวัดต้าเล่หยินไม่ได้ถูกนำออกมาด้วย ในเวลานี้ยกเว้นแสงสีเขียวและแสงสลัวสองดวง พวกเขามองไม่เห็นอะไรเลยและหมอกสีดำปกคลุมซากปรักหักพังทั้งหมด แสงสีเขียวทั้งสองกลุ่มอาจมีขนาดใหญ่เท่ากับอ่างล้างหน้า ซึ่งหากว่ามันเป็นดวงตาจริงๆ มันก็น่าจะมาจากสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดยิ่งใหญ่อย่างน่าเหลือเชื่อ มีสิ่งชั่วร้ายจริงๆ เย่ฟ่านและผังปอรู้สึกประหม่าทันที แรง คราวนี้ไฟเขียวทั้งสองกลุ่มเคลื่อนตัวเร็วมาก และมาที่ด้านหน้าของพวกเขาในชั่วพริบตา เย่ฟ่านและผังปอถูกกระแทกให้บินออกไปโดยซากศพสี่หรือห้าซากเช่นเดิม ความเร็วของแสงสีเขียวเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ และเย่ฟ่านถูกล็อกเป้าหมายไว้โดยสมบูรณ์ แสงพวกนี้ส่องสว่างอยู่ทางซ้ายและเคลื่อนย้ายไปทางขวาของเขาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่มันจะเคลื่อนที่เข้าหาเขาและไฟสีเขียวสองดวงก็หายไปและหายไปในร่างกายของเขา เย่ฟ่าน ผังป๋ออุทานแต่ไม่มีทางหยุดมันได้ ในเวลาเดียวกันเย่ฟ่านรู้สึกเย็นเยือกในทะเลแห่งความทุกข์ราวกับว่ามันถูกแช่แข็งไว้ เขารีบวิ่งนั่งสมาธิลงและเดินลมปราณตามวิถีที่ได้รับการสั่งสอนจากตำราเต๋าจริงและแสงสีทองเล็กน้อยก็ระเบิดออกมา ปัง เสียงคลื่นได้ปะทุขึ้นและทะเลแห่งความทุกข์ของเย่ฟ่านก็กลายเป็นมหาสมุทรสีทอง ซึ่งพลุ่งพล่านและทำให้แสงสีเขียวทั้งสองดวงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า บูม ไฟเขียวทั้งสองกลุ่มดูเหมือนจะหวาดกลัวทะเลแห่งความทุกข์สีทองเป็นอย่างมาก พวกมันรีบออกจากทะเลแห่งความทุกข์ของเย่ฟ่านและหลบหนีไปไกล ในเวลาเดียวกันทะเลแห่งความทุกข์ของเย่ฟ่านก็ฟื้นคืนสภาพกลับมาและเป็นเหมือนดวงไฟดวงเล็กๆลอยอยู่ในบริเวณท้องน้อยของเขา แรง ความเร็วของแสงสีเขียวนั้นเร็วมาก หลังจากวิ่งออกจากทะเลแห่งความทุกข์ของเย่ฟ่าน มันก็ตรงไปที่ผังป๋อและเข้าไปในร่างของเขาในชั่วพริบตา ผังป๋อสาปแช่งออกมาอย่างรุนแรง จากนั้นก็ล้มลงกับพื้นซึ่งทำให้เย่ฟ่านประหลาดใจและรีบวิ่งเข้ามาช่วยเหลือโดยไม่รอช้า เสี่ยวป๋อเป็นอะไรหรือเปล่า อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะเข้ามาใกล้ ผังป๋อก็ลุกขึ้นนั่งดวงตาของเขากลายเป็นสีเขียวและเขาก็ลุกขึ้นทันทีก่อนจะส่งเสียงคำรามออกมาเหมือนสัตว์อสูร ผังป๋อมองดูเย่ฟ่านอย่างเย็นชาก่อนที่จะมองออกไปด้านนอกและทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า อย่ายุ่งกับเขา เย่ฟ่านคำรามออกมาด้วยความโกรธ บูม ในเวลานี้ลมพัดแรงซากปรักหักพังทั้งทรายและโขดหินก็โหมกระหน่ำขึ้นสู่ท้องฟ้า ผังป๋อโบยบินอย่างบ้าคลั่งเข้าสู่ซากปรักหักพังพร้อมกับซากศพมากมายที่บินตามเขาไปอย่างรวดเร็ว หมอกสีดำกระจัดกระจายหายไปท้องฟ้าและดวงดาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง จากระยะไกลเย่ฟ่านสามารถมองเห็นผังป๋อซึ่งกำลังโบยบินอยู่บนท้องฟ้าและมีซากศพจำนวนมากมายที่ติดตามเขาอยู่ข้างหลัง ผังป๋อ เย่ฟ่านตะโกนไล่หลังในขณะที่วิ่งตามไปในทิศทางนั้นโดยไร้ซึ่งความหวาดกลัว เพียงแต่ความเร็วของผังป๋อน่าเหลือเชื่อมากเกินไป ความเร็วระดับนี้ยังมากกว่าผู้อาวุโสที่ขี่รุ้งศักดิ์สิทธิ์เสียอีก ซึ่งมันทำให้เย่ฟ่านถูกทิ้งห่างจนไม่สามารถไล่ตามทันในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ หลังจากที่ผังปอถูกสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดยึดครองร่างกาย ชีวิตและความตายของเขาก็คาดเดาไม่ได้ ในตอนนี้เย่ฟ่านเต็มไปด้วยความกังวล แต่เขาก็ไม่รู้จะไล่ตามได้อย่างไร ข้างหน้าว่างเปล่าและมีอันตรายมากมายขวางทางอยู่ เย่ฟ่านไม่มีทางเลือกอื่นได้แต่เดินเข้าสู่ซากปรักหักพังอย่างช้าๆและภาวนาให้ผังปอยังคงมีชีวิตอยู่ เมื่อถึงเวลาดึกเย่ฟ่านก็ไม่รู้ว่าเขาเดินไปได้กี่ลี้แล้ว และในที่สุดเขาก็เข้าใกล้ส่วนที่ลึกที่สุดของซากปรักหักพัง เสียงทื่อๆที่นี่ยิ่งมีพลังมากขึ้นและมันก็ดังขึ้นเป็นครั้งคราว เสียงนี้มันเป็นเสียงเต้นของหัวใจอย่างไม่ผิดเพี้ยน ใบหน้าของเย่ฟ่านก็ขาวโพลนส่ายไปมาและร่างกายของเขาแทบจะไม่สามารถยืนอยู่ได้ ป่าที่นี่ลึกลับซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆในขณะที่อาคารของซากปรักหักพังก็มีมากมายเช่นกัน แต่ที่น่าแปลกใจคือมันไม่ได้ขาดพลังแห่งชีวิต มีหนำซ้ำปราณแห่งจิตวิญญาณยังมีมากมายมหาศาล บูม เสียงจากซากปรักหักพังยังคงดังออกมาไม่หยุด เย่ฟ่านปีนขึ้นไปบนภูเขาสูงและมองไปข้างหน้า ส่วนที่ลึกที่สุดของซากปรักหักพังอยู่ตรงหน้าเขา แม้ว่าอาคารโบราณที่อยู่ด้านหน้าของเขานี้จะพังทลายไปหมดแล้ว แต่ความหนาแน่นของมันก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อครั้งอดีตมีความรุ่งเรืองมากแค่ไหน สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคืออาคารโบราณที่ไม่มีที่สิ้นสุดล้อมรอบไปด้วยภูเขาไฟ ที่ซึ่งตอนนี้ยังคงปะทุอยู่และมีหินหนืดกลิ้งอยู่ภายในหลุมลึกนั้น แม้พวกมันจะยังไม่ไหลออกมาแต่ก็สร้างความหวาดหวั่นให้กับเย่ฟ่านราวกับว่าเขากำลังเดินอยู่ในนรกบนดิน เย่ฟ่านตกใจมากในขณะนี้เพราะเขาเห็นภาพที่เหลือเชื่อ ด้วยหินหนืดที่พลุ่งพล่านกลับปรากฏวังโบราณอันงดงามในปล่องภูเขาไฟก็ลอยขึ้นขึ้นลงลงเป็นครั้งคราว บูม เสียงทื่อๆดังมาจากด้านในของภูเขาไฟ หรือจำเพาะเจาะจงก็คือวิหารโบราณที่ลอยอยู่ในหินหนืด มันรุ่งโรจน์และชัดเจนสามารถมองเห็นได้ว่าวิหารโบราณนี้เก่าแก่มากแค่ไหน อาคารโบราณที่อยู่ในหินหนืดนั้นมีขนาดกว้างประมาณ5 วา มันส่องแสงสีทองและมีม่านแสงป้องกันอยู่รอบๆ และที่อยู่ด้านข้างนั้นคือนกสายฟ้าที่เคยต่อสู้กับวานรเกล็ดเมื่อ2 วันก่อน ไม่คิดว่าจุดจบของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่จะมาลงเอยในบ่อหินหนืดแบบนี้ นกสายฟ้าเป็นนกที่ดุร้ายอย่างแท้จริง ผู้อาวุโสอูชิงเฟิงกล่าวว่าแม้ว่าเขาจะได้พบกับมัน เขาทำได้เพียงหลบซ่อนตัวเพื่อไม่ให้มันพบตัวเขาเท่านั้น แน่นอนว่านกสายฟ้าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตตัวเดียวที่อยู่ในปล่องภูเขาไฟ ยังมีสัตว์อสูรอีกมากมายกว่า 30 ตัว ซึ่งเย่ฟ่านไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนบ้างก็นอนตายบ้างก็ยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้สายตาของเย่ฟ่านจับจ้องไปยังตะขาบปีกสีเงินหนาเท่าแขนและยาว2 วา ทั้งตัวก็วาววับเหมือนหล่อขึ้นจากเงินบริสุทธิ์ มันนอนอยู่ในซากปรักหักพังเงียบๆและเย่ฟ่านแน่ใจว่ามันยังคงมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้ยังมีสัตว์ร้ายอย่างวัวหัวสิงโตที่มีความสูงมากกว่า10 วา มันตั้งตระหง่านเหมือนเนินเขาในซากปรักหักพังและยังครอบครองพื้นที่ขนาดใหญ่ สิ่งมีชีวิตที่น่าสยดสยองเกือบ20 ตัวนั้นเพียงพอที่จะแสดงความลึกลับที่น่ากลัวของซากปรักหักพัง ในตอนนี้พวกมันยังคงมีชีวิตอยู่และสายตาของพวกมันก็จับจ้องไปยังวิหารโบราณซึ่งกำลังลอยอยู่ในหินหนืดสีแดงเข้ม และในเวลานี้ในที่สุดเย่ฟ่านก็พบผังป๋อซึ่งยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังใต้ภูเขาไฟ ในขณะนี้ผู้อาวุโสอูชิงเฟิงและผู้อาวุโสอีกหลายคนล้อมรอบเขาไว้ แม้ว่าผู้อาวุโสเหล่านั้นจะไม่ได้ลงมือโจมตีแต่ดูลักษณะท่าทางพวกเขาน่าจะพยายามจับตัวผังป๋ออยู่ ในบริเวณนี้มีผู้อาวุโสของหลิงสู้ตงเทียนเกือบ20คน และจำนวนสัตว์ร้ายเหล่านั้นเกือบจะเท่าๆกัน เรียกได้ว่าทั้งสองฝ่ายต่างมีความแข็งแกร่งมาก นั่นคือ ทันใดนั้นเย่ฟ่านรู้สึกตกตะลึงเล็กน้อย เพราะในเวลานี้มีใครบางคนกำลังยืนอยู่ในปากปล่องภูเขาไฟด้วย ชายคนนี้สูงกว่า1 วาและทั่วร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยเกล็ดแผ่นใหญ่ที่ส่องแสงระยิบระยับ ที่ด้านข้างของเขามีหญิงสาวคนหนึ่ง นางไม่มีแขนแต่มีปีกขนาดใหญ่งอกออกมาทางด้านหลัง นอกจากนี้ผมยาวของนางยังเป็นเหมือนผ้าไหมสีทองเปล่งประกาย นอกจากนี้ยังมีงูยักษ์ตัวหนึ่งที่มีสีทองทั้งร่าง สิ่งที่น่าแปลกประหลาดก็คือแม้ว่ามันจะมีร่างกายเป็นงูแต่มันก็มีขาสี่ข้างซึ่งมีกรงเล็บที่แหลมคม สิ่งมีชีวิตตัวนี้น่าจะเป็นอสูรเจียวในตำนาน หัวใจของเย่ฟ่านอึดอัดเขาคิดทันทีว่านี่คือสิ่งมีชีวิตเหล่านี้น่าจะเป็นอสูรในตำนาน ซึ่งสามารถแปลงร่างเป็นคนได้ อะไร เย่ฟ่านตกใจอีกครั้งเขาพบว่าอีกด้านหนึ่งของภูเขาไฟมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่น่าสงสัยอีก3ตัว หนึ่งในนั้นมีขนาดใหญ่มาก เขามีร่างกายเหมือนมนุษย์ที่น่าจะสูงมากกว่า2 วาและมีเขาขนาดใหญ่คู่หนึ่งบนศีรษะ พร้อมกันนั้นเย่ฟ่านยังได้ค้นพบมนุษย์อีก4หรือ5คนซึ่งน่าจะเป็นผู้อาวุโสสูงสุดของหลิงซูตงเทียนซึ่งเย่ฟ่านเคยมองเห็นพวกเขามาก่อนในระยะไกล จากลักษณะท่าทางการยืนของทุกคนแล้วเห็นได้ชัดว่าเป็นการแบ่งระดับตามความแข็งแกร่ง พวกผู้อาวุโส20คนน่าจะมีระดับสูงสีกับอสูรหลายสิบตัวที่อยู่ในบริเวณนี้ ในขณะที่ผู้อาวุโสผมหงอกขาว5คนนั้นก็ดูเหมือนเตรียมพร้อมที่จะลงมือกับสัตว์อสูรที่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ ตอนนี้สายตาของทุกคนจับจ้องไปยังวิหารโบราณซึ่งกำลังลอยไปลอยมาภายในหินหนืด สถานการณ์นี้เกิดขึ้นมา2วันติดต่อกันแล้ว และตามการคาดหมายของพวกเขาความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดน่าจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน 63 สุสานจักรพรรดิปีศาจ ผู้อาวุโสหลายคนจากหลิงสู้ตงเทียนพยายามจับตัวผังป๋อ ร่างของผู้อาวุโสคนหนึ่งลุกเป็นไฟสีแดงและเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นตาข่ายสีแดงเข้ม ตาข่ายนั้นใสดุจผลึกมีแสงสีแดงสดถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเจิดจ้าและปิดกั้นไม่ให้ผังป๋อสามารถดิ้นรนหนีไปได้ ในเวลานี้ผังป๋อไม่มีสติโดยสมบูรณ์ ใบหน้าของเขาว่างเปล่าแต่ดวงตาของเขาเป็นสีเขียวเขาเหยียดมือออกและพยายามฉีกตาข่ายสีแดงให้ขาดเป็นชิ้นๆร่างของผู้อาวุโสอีกคนเปล่งแสงสีม่วงและกระจกสีม่วงก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา เขาส่องมันลงไปที่ร่างกายของผังป๋อในขณะเดียวกันหมอกสีม่วงก็เหมือนจะพยายามขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่อยู่ในร่างกายผังป๋อออกไป แปรง ตาข่ายสีแดงขนาดใหญ่ตกลงไปอย่างราบรื่น ปกคลุมผังป๋อไว้ภายในในเวลานี้ผู้อาวุโสอูชิงเฟิงก้าวไปข้างหน้านิ้วชี้ของเขาเป็นเหมือนกระบี่แล้วชี้ไปที่ผังป๋อก่อนจะปิดผนึกเขาด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ เย่ฟ่านเป็นห่วงผังป๋อมากแต่เมื่อเห็นว่าผู้อาวุโสหลายคนสามารถจับตัวผังป๋อได้สำเร็จในที่สุดเย่ฟ่านก็เผยรอยยิ้มและถอนหายใจอย่างโล่งอก บูม เสียงทุ้มดังมาจากปากปล่องอีกครั้ง คราวนี้เย่ฟ่านได้เตรียมที่จะใช้วิธีลึกลับที่บันทึกไว้ในตำราเต๋าจริงแล้ว ทันใดนั้นแสงสีทองในทะเลแห่งความทุกข์ก็ไหลเข้าสู่หัวใจของเย่ฟ่านทำให้ความรู้สึกเจ็บปวดที่ควรจะได้รับอย่างมากมายมหาศาลอ่อนลงไปอย่างเทียบไม่ติดกับครั้งก่อน เย่ฟ่านให้ความสนใจสังเกตและพบว่าสัตว์อสูรที่ดุร้ายเหล่านี้ตัวสั่นโดยไม่ได้ตั้งใจและผู้อาวุโสหลายสิบคนในหลิงสู้ตงเทียน ต่างก็แข็งทื่อและได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อย สิ่งนี้ทำให้เขาประหลาดใจเป็นอย่างมาก ตามปกติแล้วสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งอย่างพวกเขาไม่ควรได้รับผลกระทบใด หรือว่าที่เขาสามารถต้านทานสิ่งนี้อาจเป็นเพราะว่าเขาและผังป๋อได้กินผลไม้ศักดิ์สิทธิ์และดื่มน้ำพุศักดิ์สิทธิ์เข้าไป หรือว่าร่างกายของพวกเขาจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่จริงๆ และดูเหมือนว่ารากฐานที่สำคัญของพวกเขาจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าผู้อาวุโสเจ้าสำนักด้วยซ้ำ บูม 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 มีเสียงอู้อี้ดังขึ้นอีก3ชุดในช่วงเวลาสั้นๆหินหนืดในปล่องภูเขาไฟปั่นป่วนและแสงจ้าพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าทำให้กลางคืนที่มืดมิดส่องสว่างราวกับเวลากลางวัน ในขณะนี้หินหนืดไหลออกมาจากปล่องและวิหารโบราณอันรุ่งโรจน์ก็ลอยขึ้นมาโดยตรงเผยให้เห็นลมหายใจอันแรงกล้าของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในวิหาร บนภูเขาไฟผู้อาวุโสเจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียนและผู้อาวุโสทั้งสี่ต่างก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆในอีกด้านหนึ่งสัตว์ประหลาดที่โตเต็มวัยหลายตัวก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันโดยไม่ได้หวาดกลัวต่อหินหนืดว่าจะพุ่งออกมาหรือไม่ สายตาของพวกเขาจ้องไปที่วิหารโบราณครู่หนึ่งก่อนที่พวกเขาจะไปถึงปากปล่องและกวาดสายตาไปยังผู้ฝึกฝนชาวมนุษย์หลายคนที่อยู่ด้านหน้า ในหมู่พวกเขาชายร่างใหญ่ที่มีแขนซึ่งปกคลุมไปด้วยเกล็ดตะโกนใส่เจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียนว่า พวกมนุษย์พวกเจ้าทำเกินไปซากปรักหักพังดั้งเดิมถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนเจ้ามีหลิงสู้ตงเทียนเป็นสมบัติของพวกเจ้าอยู่แล้วและตอนนี้พวกเจ้าบุกเข้ามาในดินแดนของเราหรือว่าพวกเจ้าต้องการจะก่อสงครามขึ้น ไม่ไกลนักชายร่างยักษ์ที่มีความสูง2 วาและเขาคู่หนึ่งอยู่บนหัวก็ตะโกนด้วยความโกรธแค้นว่า หากพวกเจ้าต้องการสงครามก็ย่อมได้ถ้านิ้วใดนิ้วหนึ่งของพวกเจ้าแตะต้องลงบนวิหารโบราณนี้อย่าหาว่าพวกเราโหดเหี้ยมก็แล้วกัน ผู้อาวุโสเจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียนและผู้อาวุโสทั้งสี่ไม่ได้แสดงความหวาดกลัวหนึ่งในนั้นก้าวไปข้างหน้าและพูดว่า ซากปรักหักพังแห่งนี้คือดินแดนบรรพบุรุษของพวกเราพวกเรามาที่นี่ก็เพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ บรรพบุรุษของพวกเจ้าสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างได้หรืออย่างไรถึงห้ามพวกเราไม่ให้มาที่นี่ ซากปรักหักพังดึกดำบรรพ์นี้เป็นที่อยู่อาศัยของเราและโดยธรรมชาติแล้วสมบัติที่เกิดขึ้นที่นี่ย่อมเป็นของเราเช่นกัน เด็กสาวไร้แขนที่มีผมยาวสีทองกล่าวด้วยเสียงเยือกเย็นว่า ถ้าพวกเจ้าต้องการสงครามพวกเราก็ยินดีเสมอ นี่คือซากปรักหักพังที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ของข้าทิ้งไว้พวกเจ้าเพิ่งเข้ามาอาศัยมันแล้วพวกเจ้าจะอ้างสิทธิสถานที่แห่งนี้ได้หรือ เจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียนเกล่าขึ้นมาเบาๆแม้ว่าคำพูดจะสงบแต่ก็แสดงให้เห็นว่าพร้อมที่จะลงมือได้ตลอดเวลา บรรพบุรุษของเจียวของข้าเคยกล่าวไว้ที่นี่ไม่ใช่บ้านเกิดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเจ้าแต่เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรปีศาจสิ่งที่เจ้ากล่าวนั้นกำลังหลอกลวงใครอยู่ เจียวเฒ่าที่มีขาและกรงเล็บแม้จะไม่ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์แต่ก็พูดได้เต็มปากว่าความแข็งแกร่งของมันไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นๆมันแค่ไม่สนใจที่จะแปลงเป็นมนุษย์เท่านั้น เป็นไปไม่ได้อาคารทั้งหมดที่นี่ถูกสร้างขึ้นจากอารยธรรมของมนุษย์แล้วจะมีความเกี่ยวข้องกับปีศาจได้อย่างไร ผู้อาวุโสไท่ซ่างของหลิงสู้ตงเทียนถาม ต่างฝ่ายต่างโต้เถียงกันโดยไม่ยอมแพ้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อวิหารโบราณที่อยู่ในหินหนืดนั้น บูม เสียงทุ้มดังขึ้นเป็นครั้งคราวในวิหารโบราณ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นปีศาจตัวใหญ่หลายตัวและผู้อาวุโสสูงสุดของหลิงสู้ตงเทียน แต่ใบหน้าของพวกเขาก็บิดเบี้ยวอย่างยิ่งและดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บขึ้นมาแล้วด้วย หินหนืดที่เดือดพล่าน สีแดงที่ผิดปกติหลั่งไหลออกมาอย่างต่อเนื่องราวกับเลือดสด วิหารโบราณอันรุ่งโรจน์ค่อยๆลอยสูงขึ้นและแทบจะโผล่พ้นปากปล่องภูเขาไฟแล้ว ปีศาจตัวใหญ่กำลังจะก้าวไปข้างหน้า แต่เจียวเท่าหยุดเขาไว้และพูดว่า พวกเรารอมา2-3 วันแล้วรออีกสักหน่อยจะเป็นไรไปปล่อยให้มันทำลายผนึกโบราณของที่นี่ให้หมดสิ้นก่อน อย่าเพิ่งยื่นมือเข้าไปไม่เช่นนั้นเจ้าจะได้รับอันตราย แต่เหยาวินนี่มันเป็นของวิเศษของเผ่าพันธุ์ปีศาจเรา เจ้าไม่เห็นอักขระโบราณที่ถูกสลักไว้หรือ ในขณะนี้ชายร่างยักษ์ที่มีสองเขาตะโกนออกมาโดยไม่สามารถข่มกลั้น ดูสินี่มันคืออักขระของจักรพรรดิปีศาจ มันเป็นสมบัติที่ตกทอดจากจักรพรรดิปีศาจนั่นเอง วิหารโบราณทั้งหมดทำด้วยหยกห้าสี รูปลักษณ์ของมันมีความสดใสและรุ่งโรจน์ทั้งยังดูศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก มีอักขระโบราณหลายตัวสลักอยู่วิหารโบราณ บางตัวมีรูปร่างเหมือนมังกรหรือหงส์เพลิง และบางตัวมีลักษณะคล้ายเต่าสีดำรวมไปถึงอาชาของอดีตจักรพรรดิปีศาจ มนุษย์เอ๋ยความลับของเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว นี่เป็นสมบัติของจักรพรรดิปีศาจไม่มีความเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์มนุษย์เจ้า คราวนี้ไสหัวไปได้แล้ว ในเวลานี้วิหารโบราณส่องแสงสว่าง เผยให้เห็นลมหายใจอันตระการตาและงดงามพร้อมกับปลดปล่อยภาพธรรมของเซียนมากมายปรากฏขึ้นมา ผู้อาวุโสเจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียนไม่ได้สนใจพวกเขา ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย จากนั้นจึงจ้องไปที่วิหารโบราณอย่างระมัดระวัง และในที่สุดก็เขาก็ร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น ข้ารู้แล้วนี่เป็นหลุมศพของตงหวงเหยาซูหลุมศพของจักรพรรดิรีสอร์ทโบราณ ปีศาจตัวใหญ่หลายตัวได้ยินสิ่งนี้ก็มีใบหน้าเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง พวกเขาทั้งหมดจ้องมองที่วิหารโบราณห้าสีในขณะที่เฝ้าระวังไม่ให้มนุษย์แย่งชิงของวิเศษชิ้นนี้ไปได้ เจียวเท่ายืนตัวตรงยื่นครึ่งตัวไปข้างหน้าด้วยท่าทางที่สง่างาม และในที่สุดก็ตัวสั่น มันเป็นสุสานของจักรพรรดิปีศาจของข้าจริงๆ มันตรงกับสิ่งที่บรรพบุรุษเคยกล่าวไว้ ไม่มีใครคิดว่าวิหารโบราณที่ทำจากหยกห้าสีจะเป็นสุสานของจักรพรรดิองค์สุดท้ายของเผ่าปีศาจ มันถูกฝังลึกอยู่ใต้ภูเขาไฟจนถึงวันนี้ผนึกของมันถึงได้คลายออกและปรากฏตัวสู่โลก จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่องค์สุดท้ายของตงหวงที่รวมกลุ่มปีศาจเป็นหนึ่งเดียว แท้ที่จริงแล้วมันเป็นสุสานของเขาจริงๆ เจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียนพึมพำกับตัวเอง สีหน้าของเขาดูมึนงงเล็กน้อย สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ก็วาดออกไปตรงๆว่า ในเมื่อพวกเจ้ารู้แล้วว่าของสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตกทอดจากบรรพบุรุษปีศาจ พวกเจ้าก็ถอยไปได้แล้ว เรื่องนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับพวกเจ้า พวกมันทั้งหมดระเบิดพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ออกมา ในขณะเดียวกันไอปีศาจสีดำก็ล่องลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นเหมือนกลุ่มเมฆทมิฬ เจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียนหันกลับมามองปีศาจหลายตัวด้วยความตื่นเต้นและตะโกนออกมาว่า แม้ว่าที่นี่จะเป็นหลุมฝังศพของจักรพรรดิปีศาจ แต่สมบัติของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราก็อยู่ในนั้นอย่างแน่นอน เรื่องนี้พวกเจ้าไม่สามารถปฏิเสธได้ ไร้สาระหลุมฝังศพของจักรพรรดิปีศาจของข้าจะมีสมบัติของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเจ้าได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่าพวกเจ้าต้องการขโมยหลุมศพของจักรพรรดิปีศาจไป สัตว์ประหลาดผู้ยิ่งใหญ่หลายตัวแสดงความโกรธและก้าวไปข้างหน้า และเตรียมพร้อมที่จะลงมือต่อสู้กับผู้อาวุโสของหลิงซู่ตงเทียนตลอดเวลา เจ้าสำนักหลิงซู่ตงเทียนกลับมาสงบสติอารมณ์และพูดว่า ทั้งหมดที่ข้าได้พูดไปคือข้อเท็จจริง ในอดีตจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ของตงหวงคือผู้นำสูงสุดของดินแดนแถบนี้ เขารวมเผ่าปีศาจที่แตกแยกเป็นเวลาหลายหมื่นปีและเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงต่อมนุษย์ในตงหวง ในช่วงเวลานั้นหนึ่งในสมบัติล้ำค่ามากที่สุดของชาวตงหวงได้สูญหายไปและพวกเรารู้ว่าสมบัติชิ้นนี้ตกไปอยู่ในมือของจักรพรรดิปีศาจ นั่นคือตำราเต๋าจิงคัมภีร์โบราณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตงหวงรวมไปถึงของพิเศษอื่นๆ และในวันนี้พวกเราค้นพบมันแล้ว หากพวกเจ้าไม่คืนมันมาพวกเราก็พร้อมที่จะทำสงครามได้ทุกเมื่อ ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาปีศาจทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณก็ไม่มีคำพูดจะกล่าว เพราะพวกเขารู้ดีอยู่แล้วว่านี่คือเรื่องจริง แต่แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถฝึกฝนคัมภีร์อมตะเล่มนี้ได้ พวกเขาก็ไม่มีวันยอมให้มันตกไปอยู่ในมือของมนุษย์และก่อให้เกิดภัยพิบัติต่อเผ่าพันธุ์ปีศาจอย่างแน่นอน ดังนั้นพวกมันจึงระเบิดพลังศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวออกมา ผู้อาวุโสของหลิงซู่ตงเทียนก็ไม่ได้มีความกลัวที่จะต่อสู้เช่นกัน ในเวลานี้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆและระเบิดพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุดออกมา บูม ในเวลานี้สัตว์อสูรมากมายที่อยู่ในบริเวณรอบๆต่างก็ระเบิดพลังศักดิ์สิทธิ์ออกมาเช่นเดียวกัน นั่นรวมไปถึงผู้อาวุโสจากหลิงซู่ตงเทียนทั้งหมด ในระยะไกลเย่ฟ่านได้เห็นทั้งหมดนี้ด้วยตาของเขาเอง เขารู้สึกไม่มั่นคงในหัวใจ แต่เขาไม่มีกำลังที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อแข่งขันและทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างเงียบๆที่นี่